สวัสดีคุณลูกค้านะครับ วันนี้ผมบอกเลยว่าเราก็ happy นะครับ ด้วยเราทำร้านอาหาร และมีคนติดตามเยอะขึ้น แล้วก็ผมยอมรับว่าเป็นสถิติใหม่ของคลิปเราที่ลงในหน้าเพจอารุอิอย่างเดียวนะฮะเนี่ยเป็นคลิปที่ทำลายสถิตินะครับเนี่ยฮะ ก็ ก็ต้องยอมรับว่า ตั้งแต่ผมทำร้านมานี่ครับ มียอดเข้าดูทั้งหมด เจ็ดหมื่นนะฮะอากินมาดูใกล้ๆเนี่ย กิน นี่ฮะ นี่ฮะ ขอบคุณลูกค้ามากๆนะฮะ เห็นไหมฮะ สามวันนะฮะสามวันเจ็ดหมื่นนะครับ อันนี้คือคลิกดูจริงๆ แต่ว่าไม่ได้คลิกดูเข้าไปดูสามวันนี้แสนสี่นี่ฮะ ก็ต้องถือว่า เป็นสถิติใหม่ที่ลูกค้าได้ไว้วางใจเรา เราจะตั้งใจทำหน้าที่ของร้านอาหารญี่ปุ่นให้ดีมากๆ ด้วยการติดตามด้วยการรับชมนะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์หรือจะมี complain เข้ามา เรายินดีรับฟัง ขอบคุณในสถิติใหม่เรา happy กันนะครับ คลิปอะไรถูกใจไม่ถูกใจอาหารยังไงก็ คอมเมนต์เข้ามา เราจะได้ทำต้องขอบคุณในสถิติของยอด เจ็ดหมื่นแสนสี่ ขอบคุณมากๆครับ